สวัสดีครับมาพ้อกับหนุ่มภูพานพี่น้อง ตอนนี้มาหอดสะพานใหม่แล้วพี่น้อง น้องเขา ย่างครับมีสวนป่าใหม่ครับ ป่าใหม่แบบ รกทึกได้แล้วครับพี่น้อง คนเขาก็มา ป่าชายเลนพี่น้อง ไล่เบิ่งปู ป่าไม้ สำดงนึงอยู่นี่ บูบ่แตกเลยพี่น้องป่าหก คนเขาก็มาเที่ยว ย่าง ส้มนกส้มสวน ส้มหนู ครับ ไปสะพาน ไม่คนย่างอยู่พี่น้อง ห้อยไก่ปลาห้อย เขียเต็มเลยพี่น้อง ไก่ปลาหมูปลา มันมีคนดูแลสวนอยู่พี่น้อง สวนนี่ก็มีคนดูแลอยู่ ทาง คลองน้ำครับพี่น้องใน ไปเบิ่งอีปู ปูสะแมพี่น้อง ลงไปนี่ก็เป็นทะเลเนาะพี่น้อง แต่ก่อนนี่หนุ่มภูพานมานี่ละลิง ลิงได้หลายพี่น้อง ตอนนี้น้ำทะเลกำลังลง สวน ชมบรรยากาศสวนไปนำกันโอ้น้ำ มีป่าป่ะ น้ำกำลังไหลลงพี่น้อง น้ำขึ้นมาป่าจะขึ้นมาอยู่นี่ มีแต่ขวยปูพี่น้อง ชมบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง โดนน้ำบริมาเนาะ มีคนมาทำความสะอาดอยู่พี่น้อง ไม่แต่ขวยปู เสียงคน เสียงป้ายบอร์ดเขา เริ่มสวนไปน้องกัน บ่ได้ค่อยบรรยายเนาะพี่น้องเนาะจูงจักรยานพร้อมเลย มาถ่ายตั้งแต่ไกลกับปั่นจักรยานมาเนาะ มันมีป้ายอีปู เพราะว่ามีปูสั่นเนาะ มีกล้วยปูนะพี่น้อง นี่ปูที่เขา ติดป้ายไว้นี่ครับ ปูสะแมว กับหอย ปลาตีน พี่น้องไปทะเลกัน เขาเฮ็ดดีเด้พี่น้อง สวนป่าบ้านเขาแบบ เฮ็ดให้เป็นหม่องคนมาเที่ยวไปเลย ออกกำลังกายย่าง แบบรีแลกซ์ ย่างออกกำลังกายไปนำ ชมป่าชมดงไปนำครับพี่น้อง ทางนี้ก็เฮ็ด ปูคอนกรีต ปูคือบ่เห็น ที่ห้อยหมูป่ามัน ต้องไปชมทะเลน้ำลงหรือเปล่า เบิ่งปลาหลายหลายพี่น้องมัน มาเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วโอ้เป็นหาด เดี๋ยวต้องไปถ่ายหาดให้พี่น้องเบิ่งนำครับ โอ้คนลงไปเล่นจับปูวะ ลงไปเล่นน้ำซะมั้ง จอดจักรยานเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสักหน่อย โอ้มัน ยังลีน้ำป่าบ้านบ้านเฮาพี่น้องน้ำไหลลงเสือเสือ ถ้าปลากระบอกขึ้นมาเต็มเลย น้ำไหลลงพี่น้อง คลองน้ำ น้ำทะเลขึ้นนี่ปลามันเข้ามานี่พี่น้อง ปลากระบอก ปลากระบอกน้อยทำ บัดนี้น้ำลงบัดนี้ไหลย้อนกลับมามัน อาจจะมีปลาอยู่ก็ได้พี่น้อง มีปลาให้เบิ่งว่า ปลา คลองน้ำปลาเขาเป็นปลาชายเลนเห็นไหมเนาะ ธรรมชาติก็โอเคอยู่พี่น้อง ยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง ประมาณสี่โมงห้าโมงไป ประมาณนี้แหละพี่น้อง สวน คนเขาก็มาเที่ยวหลาย เนี่ย ลงไป ริมทะเลให้เบิ่งพี่น้อง เพิ่นว่า เล่นน้ำ เล่นหาดเลย คันบ่ยุงนี่มันน่า มานอนเว้นอยู่เด้พี่น้อง เอ้ยน้ำไหลลง ป่าคือจะคักเลย น้ำไหลลงพี่น้องนะ พาไปส้มหาดก่อน มันมาจับปูจับปู นี่ครับ หาดทะเล เขากำลังเล่นหาดกันนะ น้ำไหลลงมานี่จ้ะพี่น้อง หาดทราย ย่างไปเบิ่ง ย่างหาด ยามคืนนี่ปูขึ้นหลายพี่ ตอนนั้นน้ำขึ้นฮอดพี่ได้พี่น้อง ลงมาหลายๆพี่น้อง เมืองหาดอ๋อ คลื่นมาแล้ว บรรยากาศยังไม่แรงเลยนะ ฝั่งนั้นก็ยังเป็นสิงคโปร์อยู่เนี่ย เกาะของสิงคโปร์ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเราเที่ยวหาด ลงมาเรียนลายอยู่ น้ำลงไปเลิกบ่ จะมาเรียนเลย คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพาน คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ